Job cast งานสำคัญที่คนไม่ทันสังเกต
สวัสดีครับผมกายนะครับภควัฒน์ไข้ควรมาจากคณะวิทยาการสารสนเทศครับอยู่ชั้นปีที่สองครับผม ก็ที่จริงเป็นงานพาร์ทไทม์นะครับทำระหว่างเรียน ตอนนั้นผมลองไปสมัครงานดูเขาก็ให้ผมมาทำ ผมก็ทำเลยครับตั้งแต่ เป็นไรเดอร์หน้าร้านเปิดร้าน ยังล้างจานยังแอดมินตอบแชทลูกค้าเลยครับเวลาลูกค้าสั่งกับข้าวมาอย่างเงี้ยผมก็ต้องจัดเรียงออเดอร์ว่าเนี่ยมันตอนนี้มีกี่คิวบ้างมีอะไรบ้างยังไงบ้างฝนตกเป็นยังไงต้องบวกค่าส่งอะไรยังไงเท่าไหร่มีแต่ละเมนูราคาอะไรยังไงผมก็จะบวกให้ลูกค้านะครับ สำคัญมากเลยครับ เราเหมือนหน้าร้านเลย ถ้าเกิดลูกค้ามาเจอเราบริการไม่ดีลูกค้าก็ไม่เอาเลยครับ เราเป็นทั้ง ตัวกลางแล้วก็เป็นทั้งคนจัดออเดอร์ทุกอย่าง ให้ทั้งไรเดอร์ให้ทั้ง แม่ครัวนะครับได้ทำแล้วก็ผมผมก็ทำทุกอันเลยครับ ตั้งแต่แอดมินยันหน้าร้านมาเลยผมเคยไปส่งข้าวด้วยส่งบ่อยด้วย บางทีไรเดอร์เขาแบบเออไม่พอเงี้ยผมก็ไปเองเลย ขี่ไปปุ๊บก็ตอบแชทไปนั่นอยู่นั่นน่ะวนไปวนมาเงี้ยครับ บางทีเจอลูกค้าแปลกๆมาอย่างเงี้ยก็ วุ่นวายอยู่ครับแบบเวลาบ้างวันไหนฝนตกบ้างอย่างนี้บ้างน้ำท่วมก็อธิบายลูกค้าไปบางทีเขาก็ไม่เข้าใจครับต้องอ้อมให้ไรเดอร์อ้อมไปอย่างเงี้ย เพราะไรเดอร์ก็เป็นนักศึกษาแหละครับแบบ ทำงานพาร์ทไทม์หลังเลิกเรียนก็ไปส่งข้าว ไปนู่นไปนี่ ทำทุกอย่างนะครับ มันมียายคนหนึ่งครับที่ให้ผมไปส่งข้าวบ้านแกอยู่ฝั่งบ้านดอนนาเนี่ยนะครับ ผมไปส่งข้าวให้แกแกก็ บอกว่าเอ้ยขอบใจมากหลานแบบยายก็ไม่เคยทำยายก็ ไม่รู้ว่าทำยังไงอย่างเงี้ยยายให้เด็กข้างบ้านทำให้เขาไม่เคยอะไร เขาแล้วเขาก็อวยพรผมเลยแบบเออขอบใจมากๆนะอย่างแบบเนี้ยผมก็โอ้ขอบคุณครับแบบ แกน่าสงสารแกไม่มีคนอยู่ด้วยแบบเหมือนแกอยู่คนเดียวณบ้านตรงนั้น ก็มันก็ต่อเนื่องมาจากการตอบแชทมั่วนั่นแหละครับ บางทีเขาก็ว่าผม ว่านู่นว่านี่ก็ วุ่นวายกันไป มันก็ท้อบ้างครับเวลาเขาว่า เราก็แก้ไขด้วยการแบบ พยายามอธิบายกับเขาให้เขาเขาเข้าใจอย่างเงี้ย เพราะเราก็ทำคนเดียว แล้วเราก็ทำหลายอย่างด้วย แล้วบางทีเขาก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างครับ ลูกค้าก็ บางทีก็มึนๆทักมาก็เร่งนู่นเร่งนี่ สั่งหลายอย่างสั่งนู่นสั่งนี่ อยากได้นู่นอยากได้นี่ตามใจตัวเองเนี่ยอยากให้มาส่งภายในห้านาทีแบบเนี้ย มันก็แบบ ไม่ทันยังไงก็ไม่ทันครับลูกค้าก็เยอะออเดอร์ก็เยอะ แล้วเราก็สุดท้ายก็โดนว่าอยู่ดีเพราะเราเหมือน ตอบแชทช้า บางคนก็ตอบไวบางคนก็ตอบช้า ก็มันไม่ทันไงผมทำไง <laughs> ใช่ไหมล่ะอืม บางทีฝนตกก็วุ่นวาย ขนาดฝนไม่ตกยังวุ่นวายเลยยิ่งตอนเย็นๆนี่โอ้โห แชทยังกับอยู่ตลาด ตลาดน้อยยังดูน้อยกว่าแชทผมเลยคิดดูดิ วนไปติ๊ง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 บางทีผมพิมพ์ผิดก็เขาก็มาท้วงผมว่าผมพิมพ์ผิดทั้งที่ลูกค้าก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ บางทีผมผัดผมพิมพ์ว่าผัดมาม่าเงี้ยผมผัดมาม่าม่าแบบเนี้ยเขาก็ว่าผมว่าทำไมก็ไม่รู้ ทั้งที่ลูกค้าก็เข้าใจใช่ไหม อืม ก็นั่นแหละครับก็ แก้ไขปัญหาด้วยคุยกับเขาดีๆถ้าคุยได้ไม่ดีก็ไม่คุยนะครับ ผมเคยไปส่งข้าวครั้งหนึ่ง ผมเจอมนุษย์ป้าข้างศาสนา ผมไปส่งข้าวรอบนั้น ผมไปถึงปุ๊บหน้าบ้านแกจะอยู่ในเมืองครับผมไปส่ง แกก็เดินออกมานี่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 สั่งข้าวสั่งข้าวหกสิบบาทเป็นข้าวผัดหมู ข้าวผัดหมูชิ้นผมจำได้เมนูนี้ไม่มีวันลืม ป้าป้าคนนั้นเขาใส่เสื้อเหลืองผ้าสบายออกมา ก็บอกอุ้ยหนุ่มเด็กจังเลยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนั้นผมอายุยี่สิบผมก็บอกไปว่า อ๋อตอนนี้ผมยี่สิบครับป้า เนี่ยครับกับข้าวผมเอามาให้แล้วครับ แล้วเขาก็เออเนี่ยป้าโอนได้ไหมผมบอกโอนได้ครับผมทั้งหมดหกสิบบาทครับผมก็เอา คิว อาร์ code ให้เขาสแกนเนาะ แล้วเขาสแกนบอกโอ้ยหนุ่มนี่เรียนอยู่ไหมนี่ผมก็บอกว่าเรียนอยู่ครับ แล้วเขาเลยถามว่าเอาเรียนที่ไหนยังไงผมก็อธิบายเขาไปว่าเออผมเรียนที่นี่อย่างงู้นอย่างนี้แบบนี้บ้าง เขาบอกโอ้ยขยันจังเลยเนี่ยป้ามีอะไรแนะนำมาให้เราแบบมาร่วมกิจกรรมอะไรกับป้า ป้าแบบมีทั้งแบบเออไปวัดไปนู่นไปนี่ทำบุญนี่ผมสนใจไหม ก็บอกอ๋อไม่เป็นไรครับผมติดเรียนเยอะครับช่วงนี้ แกบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรไม่มาก็ได้แต่อยากให้เข้ากลุ่มนะเด็กดีอย่างหนูนี่เหมาะกับเข้าเข้ากลุ่มนี้เลย ผมก็ไม่เป็นไรครับผมผมจะไปแล้วครับป้าบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวป้าให้ทิปอุ้ยผมนี่เห็นทิปปุ๊บตาลูกวาวผมเอาเลยครับ คิว อาร์ code ไลน์ผมให้เขา เขาก็สแกนไลน์ผมไป เขาให้ทิปผมมาห้าสิบบาท ผมก็โอ๊ยหวานเจี๊ยบเมนูออเดอร์นี้ร้อยหนึ่งชิว แล้วทีนี้เขาเขาก็เอา add ผมเข้ากลุ่มไป กลุ่มนั้นน่ะ โหมีแต่คนแก่ๆแบบ อายุห้าสิบหกสิบอะ รวมกันอยู่ในกลุ่มนั้นแล้วมีสร้างอัลบั้มรายวันรายวัน แล้วแบบทำมือแบบไหว้ ไหว้ในหลวงอะทุกวันแบบอย่างเงี้ยต้องอัดคลิปลง ทุกวันทุกวันแล้วผมไม่ทำเลย ผมเห็นแล้วเขาจะสวัสดีวันจันทร์นู่นแบบเออชวนกันไปวัดไปทำบุญตรงนั้นตรงนี้ชวนไปกินชาบูอย่างเนี้ยแบบผมเห็นรูปเนี่ยเขากินชาบูครับพี่แล้วผมโคตรอาย อายแบบ เขาไปถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายเงี้ย ถ่ายคลิปอยู่ร้านชาบูไหมแล้วคนเยอะๆแล้วก็เป็นแบบมนุษย์ป้าลุงแก่ๆเป็นสิบยี่สิบคนน่ะนั่งกินอยู่นั่น แล้วเขาก็มาแท็กผมว่าทำไมผมไม่ถ่ายลงเลย เนี่ยแบบนี้เป็นคนไม่ดีนะ ไม่รัก ในหลวงไม่รักศาสนาพระพุทธศาสนาอะไรเลย เลย อะไรวะ ก็เลยกดออกกลุ่มไปเลย แล้วก็จากนั้นก็เรื่องนี้ก็จบไปก็ไม่ได้เจอกันอีกครับผม
มีอีกเรื่องไหม
มีโอ้โห
เอาเอาเอา
อีกอันนึงเจอมนุษย์ป้าขี้เหยียดอีกแล้วอยู่ในเมืองเลยแหละ ตอนนั้นผมไปส่งข้าวจำได้เลย เค เอฟ ซี เก้าสิบเก้าบาทตอนนั้นยอดมันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท ผมไปส่งไปมันมีน้ำมีอะไรด้วยเนาะตอนนั้นมีโปรเก้าสิบเก้าบาทก็ไปส่งส่งไปปุ๊บ ส่งก็เขาจ่ายเป็นเงินสด พอไปถึง ผมก็บอกว่ามาถึงแล้วครับ เขาเลยบอกว่า เออเนี่ยสแกนจ่ายได้ไหมเหมือนเดิมเลยผมก็บอกสแกนได้ครับผมเนี่ยครับทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทยอดนี้จำไม่ลืมจำไม่ลืมจริงๆผมก็เลยเอาเออจำไม่ลืมมันตาตึงใจผมไง
จำไม่ลืมอีกแล้ว ตั้งแต่ตั้งแต่ข้าวผัดแล้วนะ
อุ้ยแน่นอน ยาวเรื่องนี้ยาวบอกเลยอืม แล้วทีนี้พอให้เขาสแกนปุ๊บเขาบอกว่าเออเนี่ย ใช้ AirPods เหรอ ใช้รุ่นอะไรอ่ะของปลอมหรือเปล่าผมก็บอก อ๋อของแท้ครับ ผมได้มาจากแถม iPad ตอนนั้นผมซื้อ iPad Air ห้าโปรโมชั่นนักศึกษา เขาแถม AirPods ด้วยราคา สองหมื่นเก้าพัน เอ้ย สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทผมจำได้ดีเพราะผมเอาเงินผมจ่ายเองอืม แล้วพอเขาบอกว่าของปลอมหรือเปล่า ผมบอกว่าอ๋ออันนี้ของแท้ครับผมมาจาก ได้มาแถมจาก iPad เนาะเป็น AirPods รุ่นสอง เขาเลยมองเหยียดผมเนี่ย แบบเป็นแค่ไรเดอร์มีตังค์ซื้อได้ยังไงอย่ามาโกหก นะไม่สนับสนุนการใช้ของปลอมนะเขาก็บอกผมก็ ขอโทษนะครับอันนี้ของจริงจริงๆครับผมได้เพิ่งได้มา เขาบอกว่า อย่ามา แล้วเขาก็สแกนจ่ายผมก็ขอโทษครับขอโทษครับตอนแรกผมก็หงุดหงิดแล้วขอโทษไป เอาเกียร์โค้ดให้เขาสแกนจ่ายเสร็จปุ๊บ เขาสแกนจ่ายเขาก็ยื่นกับข้าวให้เขา แล้วเขาก็บอกอืมวันหลังก็ไม่ต้องใช้หรอกไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องทำแบบนี้ น่าสมเพชเขาด่าผมเขาดูอย่างนี้เนาะ ผมบอกอันนี้อันจริงๆของจริงจริงๆครับผม เขาบอกว่าอย่ามาโกหกเด็กอย่างเธอนี่ ฉันจะแจ้งแอป ฉันจะแจ้งความให้เธอแบบไม่มีที่ผุดที่เกิดฉันจะแช่งให้เธอไม่มีอะไรเลยในชีวิตนี้ เขาก็ด่าผมปุ๊บไปยาวๆผมก็ กั้นใจฟังพอผมได้ตังค์ผมก็เดินมาที่รถ แล้วมันก็ชี้หน้าด่าผมโอ้ยเด็กสมัยนี้ใช้ไม่ได้เลยโกหกผู้ใหญ่ไปทั่วแบบนู้นแบบนี้ผมบอกป้าครับอันนี้ของของผมของแท้จริงๆ ป้าบอกมึงไม่ต้องโกหกกู ผมก็เลยสวนไปเลยแล้ว ป้าผมเนี่ยอันนี้ของจริงกูไปทำงานเพราะกูว่างแล้วกูได้ไอแพดมาจริงๆแล้วมันก็มันก็แบบไล่ผมมาตามทางมันก็เดินวิ่งออกมาหน้าบ้านผมก็ขี่รถหนีออกไปขี่รถหนีไปมันก็วิ่งตามฉันจะแจ้งความจับเธอจะมาด่าฉันจะแจ้งความเธอเจอกันที่สอนอได้เลยผมก็เลยชูนิ้วกลางกลับหลังผมมาดิมึงแจ้งการแจ้งก็มาดิผมก็ขี่หนีไปเลย มันก็เลยเสร็จแล้วครับ แล้วเขาก็ให้หนึ่งดาวผมไปมันก็เลยจบตรงแค่นั้นนะครับผม ก็ รายได้ของที่เป็นแอดมินร้านอาหารนะครับเขาก็จะให้ตายตัวเลยครับวันละสามร้อยถ้าวันไหนขายดีมากๆหน่อยเขาจะให้สี่ร้อยห้าร้อยก็ปนกันไปครับแต่ว่าส่วนมากก็จะตายตัวแบบนี้เลยครับ ส่วนของที่เป็นไรเดอร์ก็ ทำอยู่ร้านนี่แหละครับแต่ว่าเขา จะให้เสริมมา รวมกับอันเดิมเสริมมาสักร้อยหนึ่งบ้างสองร้อยบ้างสามร้อยบ้างก็แล้วแต่ ถ้าวันไหนฝนตกก็จะได้เยอะหน่อยผมเคยได้พีคสุดกับร้านนี้ก็ พันสองครับวันหนึ่ง ทำแค่หลังเลิกเรียนแล้วก็มาทำมาส่งข้าวมาทำทุกอย่างในร้านเสิร์ฟด้วย ตอบแชทด้วยส่งด้วย ล้างจานด้วยครับ เกือบเป็นเจ้าของร้านแล้วครับ ก็สำหรับคนที่แบบเออทักมาเร่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากให้เข้าใจนะครับว่า ในร้านเนี่ยไม่มีใครเขาใจเย็นเลยครับมีแต่คนรีบทำทั้งนั้นเลย เพราะว่าทั้งผมทั้งเจ้าของร้านก็อยากให้ลูกค้าได้กินไวๆครับทั้งไรเดอร์ด้วย เขาไม่ได้ขับช้าเลยนะครับบางที บางทีมันฝนตกเงี้ยลมแรงก็โปรดเข้าใจเขาด้วย เขาทั้งเสี่ยงออกไปส่งข้าวให้แบบเนี้ย ขนาดคุณอ่ะยังไม่อยากออกมาซื้อเองเลยใช่ไหมล่ะ เขาอุตส่าห์เสี่ยงไปส่งให้ ก็อยากให้เขาแบบช่วยใจเย็นๆหน่อยอะไรอย่างนี้หน่อย ไม่ใช่แบบเออสิบนาทีห้านาทีก็มาเร่งเร่งเร่งกันอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหวครับ เราก็สั่งส่งรันตามคิว เราไม่ได้ดองออเดอร์ไม่ได้ดองอะไรเลย ทำเสร็จก็ส่งทำเสร็จก็ส่ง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 อย่างเดียว ที่จริงส่วนใหญ่ผมก็เจอแต่ลูกค้าดีๆนะครับมีส่วนน้อยมากๆที่เจอไม่ดี ถ้าเกิดแบบเออรอไม่ไหวอย่างเงี้ยก็ ค่อยวันหลังค่อยมาสั่งหรือไปสั่งร้านอื่นก่อนก็ได้ ไม่ใช่แบบเออสั่งแล้วปุ๊บก็มาเร่งเร่งเร่งกันมันทำให้ทางร้านมันวุ่นวายครับบางทีไรเดอร์เขารีบมากเขาก็เกิดอุบัติเหตุบางทีเขาล้ม ข้าวของเสียหายบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็โปรดเข้าใจด้วยนะครับ แล้วก็อยากฝากถึงคนที่ มองไรเดอร์แบบว่าเป็นอาชีพที่เงินน้อยหรือต้อยต่ำอะไรเงี้ยครับผมอยากให้มองใหม่นะครับคือ อาชีพเนี้ยเขา ได้เงินวันวันหนึ่งแบบหลักหกร้อยแปดร้อยหนึ่งพัน up เลยครับ บางทีมันอาจจะได้มากกว่าอาชีพบางอาชีพหลายๆอย่าง เงินเดือนแบบเท่าข้าราชการเลยครับบางบางคน บางคนเนี่ยอยู่กรุงเทพเขาได้แบบเดือนละห้าหกหมื่นนะครับ นั่นแหละครับก็ อยากให้มองใหม่นะครับ เขาอาจจะแบบดูแบบเออลำบากก็จริงแต่จริงๆแล้วเขาไม่ลำบากครับเขาได้เงินเยอะจริงๆ ก็ ถ้าอยากฝากถึงก็อยากถ้าอยากเริ่มต้นก็ลองเริ่มต้นดูครับลองไปสมัครดู เผื่อเขาแบบจะให้ทำอย่างเงี้ยพอให้ทำแล้วก็ อย่างแรกเลยคือเราต้องแบบใจเย็นๆนะครับ ใช้คำให้สุภาพ พิมพ์อะไรก็ไม่ต้องใส่อารมณ์มากเดี๋ยว มันจะไม่ดีกับทางร้านนะครับ เราอาจจะทำให้ร้านบางร้านแบบดูไม่ดีไปเลยแล้วคนไม่เอาเลย หรือเราบางทีเราตอบดีมากเขาก็จะ เป็นหน้าเป็นตาให้ร้านก็ดึงลูกค้ามาด้วยครับ ในทางกลับกันเราก็จะได้เงินเยอะขึ้นด้วย ก็อยากให้ลองดูนะครับ อาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่บางทีก็ชิลบางทีก็ไม่ชิลครับ แต่รายได้ก็ค่อนข้างโอเคสำหรับทำหลังเลิกเรียนนะครับ ขอบคุณครับ